เราก็เป็นคนหนึ่งที่มีลูกชายแต่เขาไม่บวชให้เพราะมีครอบครัวแล้วแต่เขาก็ดูแลเราอย่างดีนั่นน่ะ มันไม่เกี่ยวกับการบวช เพราะคนมีเพราะพ่อแม่มีความเห็นผิดจึงเบียดเบียนเดือดร้อนต่อลูกของตนเอง แล้วก็มีคนเข้าใจว่าเมื่อแม่พ่ออยากได้อะไรต้องตอบแทน นี่มันเป็นความเห็นผิด ถ้าพ่อแม่อยู่ในศาสนาอื่นแล้วต้องการขอให้ลูกไปบวชอยู่ในธรรมวินัยอื่น ก็เท่ากับว่าลูกก็อกตัญญูด้วยเหรอทั้งที่ดูแลลูกอย่างดีแต่มันเป็นความเห็นผิดของแม่พ่อที่คิดว่าการบวชคือเขาจะได้เกาะชายพระเหลืองจะได้รอดตายจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนั่นเป็นความเห็นผิด เราจึงไม่จำเป็นต้องทำตามความเห็นผิดก็ได้ ไม่มีความจำเป็นเลย ดังนั้นถ้าพ่อแม่มีความเห็นผิดเป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องทำตาม ต้องปรับความเห็นของคนเป็นแม่พ่อให้ถูกต้องนั่นเรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด พ่อแม่เป็นคนไม่มีศรัทธาสอนให้เขามีศรัทธาแล้วศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวด้วย พ่อแม่เป็นคนทุศีลสอนให้เขามีศีล พ่อแม่เป็นคนขี้เหนียวตระหนี่สอนให้เขาเป็นคนรู้จักให้รู้จักแบ่งปัน พ่อแม่เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาสอนให้แม่เป็นคนฉลาดมีปัญญาในหลักอริยสัจสี่ นี่สิจึงเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดอย่างถูกต้องในสัมมาทิฏฐิ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการบวชเลย การบวชเป็นเหตุเอื้อเฟื้อต่อธรรมวินัยนี้คือการศึกษาถ้าจะตอบแทนบุญคุณแม่พ่อมีเจตจำนงในการศึกษาเล่าเรียนเพื่อปฏิบัติปฏิบัติตามธรรมนำธรรมนั้นออกมาบอกแสนสอนแก่มอบแม่พ่อตั้งแต่วันแรกที่จะบวชตั้งเจตนาอย่างนี้อย่างชัดเจนนั่นสิเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อด้วยการบวช แต่ไปบวชเพราะทำประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาไปบวชเพราะแม่พ่อขอให้ไปบวชถ้าเรามีศรัทธา อยากบวชเพราะไม่อยากขัดใจมีความรักใคร่เอ็นดูต่อแม่พ่อทำเลยเป็นเรื่องดี เพราะอย่างน้อยที่สุดคนได้ประโยชน์นั้นแม่พ่อก็ได้ประโยชน์ด้วยตัวเราเองก็ได้ประโยชน์ด้วยย่อมได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเป็นการยังประโยชน์ให้ถึงพร้อม แต่แม่อยากให้ลูกบวชแต่ลูกไม่อยากบวชนี้มันเป็นการทำมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิดคิดว่าลูกต้องบวชตามความพอใจของตัวเอง แล้วไปเที่ยวบอกว่าลูกอกตัญญู ไม่ได้อันนี้เรียกว่าความเห็นผิดในเมื่อลูกยังทำความกตัญญูอยู่แต่กลับไปกล่าวโทษเขาว่าเขาเป็นลูกอกตัญญู เพราะแค่ไม่บวชคำเดียวไม่ใช่ ใครจะคิดว่าอกตัญญูก็คิดไปแต่กูว่าไม่อกตัญญู ถ้ามึงดูแลปฏิบัติพัดวีแม่พ่อคอยสอนหลักธรรมคำสอน ปรับความเห็นในสี่อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ให้เขาเข้าใจได้นั่นเรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดจบ หมดสิ้นจากกันไม่มีอะไรถือโทษโกรธเคืองไม่ติดข้องอะไรกันอีกต่อไป แล้วถ้าแม่พ่อเข้าใจหลักคำสอนแล้วคนเป็นแม่เป็นพ่อจะไม่บังคับให้ลูกบวชเพราะเขามีความเห็นถูกต้อง แต่แม่พ่อที่บังคับให้ลูกบวชยังมีความเห็นผิดไม่ถูกต้อง จึงยังบังคับให้ลูกบวชเมื่อลูกไม่บวชตัวเองจึงเกิดความเศร้าหมองอิจฉาละอาใจว่าลูกมีความอกตัญญูต่อตนนี่แหละเรียกว่าความเห็นผิด